กฐินสามัคคี ขบวนนี้มาจากบ้านไกล มีจนคละปนกันไป ทุกคนตั้งใจว่าจะมาร่วมบุญ
ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคี เพื่อสมทบทุนบูรณะอุโบสถ ณ วัดสุวรรณรังษี หมู่ที่ 10 ตำบลร่อนพิบูลย์ อำเภอร่อนพิบูลย์ จังหวัดนครศรีธรรมราช ในวันศุกร์ที่ 16 ตุลาคม และวันเสาร์ที่ 17 ตุลาคม 2563 กำหนดการวันศุกร์ที่ 16 ตุลาคม พ.ศ. 2563 ตรงกับแรม 14 ค่ำเดือน 11 เวลา 16 นาฬิกา สมโภชผ้ากฐิน และบริวารองค์กฐินตามจุดต่างๆ วันเสาร์ที่ 17 ตุลาคม พ.ศ. 2563 ตรงกับขึ้น 1 ค่ำเดือน 12 เวลา 9 นาฬิกา ขบวนกฐินเข้าพร้อมกัน ณ วัดสุวรรณรังษี เวลา 11 นาฬิกา ถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสามเณร เวลา 12 นาฬิกา 9 นาที เทศนาหนึ่งกัณฑ์ พิธีถวายกฐิน กรวดน้ำรับพร เป็นอันเสร็จพิธี อย่าลืม ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคี เพื่อสมทบทุนบูรณะอุโบสถ ณ วัดสุวรรณรังษี หมู่ที่ 10 ตำบลร่อนพิบูลย์ อำเภอร่อนพิบูลย์ จังหวัดนครศรีธรรมราช สนับสนุนสปอร์ตโดยโกดำ ขจรเกียรติฟาร์ม หัวไทร
ทอง ไม่เคยเหลียวมองเรื่องบาปเรื่องบุญ เห็นพระยังไม่ยกมือไหว้ นึกว่าตัวเป็นใหญ่ก็ตามใจของคุณ คนจนและเป็นคนต่ำต้อย มีน้อยทำน้อยช่วยสมทบทุน บางคนละแหมช่างดีจัด บ้านอยู่ข้างวัดยังไม่หัดทำบุญ กฐินสามัคคี ขบวนนี้มาจากบ้านไกล มีจนคละปนกันไป ทุกคนตั้งใจว่าจะมาร่วมบุญ
ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคี เพื่อสมทบทุนบูรณะอุโบสถ ณ วัดสุวรรณรังษี หมู่ที่ 10 ตำบลร่อนพิบูลย์ อำเภอร่อนพิบูลย์ จังหวัดนครศรีธรรมราช ในวันศุกร์ที่ 16 ตุลาคม และวันเสาร์ที่ 17 ตุลาคม 2563 กำหนดการวันศุกร์ที่ 16 ตุลาคม พ.ศ. 2563 ตรงกับแรม 14 ค่ำเดือน 11 เวลา 16 นาฬิกา สมโภชผ้ากฐิน และบริวารองค์กฐินตามจุดต่างๆ วันเสาร์ที่ 17 ตุลาคม พ.ศ. 2563 ตรงกับขึ้น 1 ค่ำเดือน 12 เวลา 9 นาฬิกา ขบวนกฐินเข้าพร้อมกัน ณ วัดสุวรรณรังษี เวลา 11 นาฬิกา ถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสามเณร เวลา 12 นาฬิกา 9 นาที เทศนาหนึ่งกัณฑ์ พิธีถวายกฐิน กรวดน้ำรับพร เป็นอันเสร็จพิธี อย่าลืม ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคี เพื่อสมทบทุนบูรณะอุโบสถ ณ วัดสุวรรณรังษี หมู่ที่ 10 ตำบลร่อนพิบูลย์ อำเภอร่อนพิบูลย์ จังหวัดนครศรีธรรมราช สนับสนุนสปอร์ตโดยโกดำ ขจรเกียรติฟาร์ม หัวไทร
ทอง ไม่เคยเหลียวมองเรื่องบาปเรื่องบุญ เห็นพระยังไม่ยกมือไหว้ นึกว่าตัวเป็นใหญ่ก็ตามใจของคุณ คนจนและเป็นคนต่ำต้อย มีน้อยทำน้อยช่วยสมทบทุน บางคนละแหมช่างดีจัด บ้านอยู่ข้างวัดยังไม่หัดทำบุญ